ให้เขียนวันเกิดของอีกฝ่ายค่ะ
ครับผม โอเคครับครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
หนึ่ง
เอา
ตัวเลขไม่
เอา
หนึ่งสองสามพลิกครับ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกป่ะครับผม
คุณแม่เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ถูกค่ะ
เฮ้
ปีถูกไหมเนี่ย
ย
ฮะถูกถูกถูก
ปีถูกจริงเหรอ
ถูก
อันนี้เดาวะเนี่ยจริงเพราะผม
ถูกเพิ่งโอนตังค์ให้แม่ไง
<laughs>
สเปคลูกสะใภ้ค่ะ
เอาละ
ไม่ค่อยตามตามสเปค
เตรียมตัวเปิดหนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะไหน
หน้าตาไงพอดูได้ สนุกสนานว่าเปรมก็ขี้เล่น
อืม เข้ากับเราได้ก็พอแล้วแบบไม่ทำให้เราแบบปวดหัวเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ฉุดรั้งกันลง แต่ดันกันขึ้น
คำพูดที่คุณคุณแม่พูดบ่อยที่สุดกับเราครับผม เตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไม่หรอก
เออเดี๋ยวไม่รอนี้ได้ยินบ่อยมากแต่ลืม
แต่แต่รุ่นนี้คืออะไรคะ
คือผมจะเรียกแทนตัวเองว่ารุดไม่เรียกว่าเปรมแบบคุยกับแม่หรือคุยกับพ่ออะไรเงี้ยจะรุด รุดเดี๋ยวรุดไปนอนแล้วนะใช่อะไรเงี้ย ใช่ชื่อจริงคือวรุษแต่ว่าพอคุยกับแม่จะเป็นรุด ก็ตรงอยู่นะเอาจริงๆก็มีกินอะไรยังกับตื่นสายแม่ชอบบอกว่าผมนอนดึกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รอนะ
ก็ เอ่อ เวลาทำงานจะให้นอนเร็ว เดี๋ยวรูขุมขนกว้าง
อืม <laughs>
เรื่องที่คุณแม่บ่นบ่อยที่สุด
อันนี้คือบทผ่าน
เออเหมือนเหมือนเหมือนแบบ มันอะไรอ่ะมันอยู่ข้างในมากเลยอะ
แปลว่ามีหลายเรื่องที่ไม่ได้บ่นออกมาใช่ไหมครับคุณแม่
อัดอั้นมาก
อัดอั้นอัดอั้น
หนึ่งสองสาม
อะไรอะเล่นเกมอะไรอย่างงี้มั้งลืมกินบ้างอะไรบ้างหรือว่าแบบออกมากินยากอะไรเงี้ยน่าจะเดียวกันนะมั้งอะใบ
ไปด้วยกัน
<laughs> พอๆกันครับ
พอๆกัน
บางทีหนักกว่าพี่บุญอีกผมอะตื่นทีตื่นสาย
เออบางที
เป็นไงบ้างคะกับการถ่ายแฟชั่นวันนี้สนุกไหมเอ่ย
ก็สนุกครับผมก็ ดีใจที่แม่มาถ่ายด้วยจริงๆตอนแรกแม่มีมีธุระแต่ว่าแม่ก็เลื่อนธุระไปอะไรเงี้ยแล้วเป็นแฟชั่นครั้งแรกกับแม่ด้วยครับคือตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยถ่าย แฟชั่นที่อยู่ในสตูอะไรเลยเราแค่ถ่ายด้วยกล้องมือถือเท่านั้นครับผมก็ดีใจที่ จะมีภาพภาพหนึ่งในชีวิตที่ถ่ายในสตูกับแม่ พอควรแม่ผมก็เปรี้ยวๆอย่างนี้แหละ <laughs> เขาเป็นวัยรุ่นไหนๆทำท่าจิกกล้องหน่อยนะ
เออแล้วก็แบบ
<laughs>
คุณแม่นะคะสนุกไหมคะวันนี้
สนุกนะไม่เหมือนถ่ายหนังสือเลยอะเนาะเหมือนแบบมาเจอเด็กๆน่ารักอะเออ
อืม
อืม
นิสัยดีกันหมดเลย ไม่ไม่เครียดไม่อะไรเลยธรรมดามากสนุก
เป็นไง
อืม
ก็ในวงการบันเทิงก็มีเรื่องสุขภาพเนาะหลักๆเนาะถ้าเราสุขภาพไม่ดีมันก็ทำงานไม่ได้
อืม
ทำงานออกมาไม่ดีหลักๆนะก็ก็แค่นั้นนะไม่ไม่ค่อย
เรื่องอื่นไม่ค่อย
เรื่องอื่นการ ปรับตัวอยู่ร่วมกับพี่ๆก็น่าจะได้ดีอยู่นะเปรมก็น่าจะทำได้ดีอยู่ เร็วๆนี้ก็ไม่ค่อยอ่ะก็ไม่ค่อยดุเป็นอะไรเขาแค่บอกให้เขาคิดคิดแล้วก็เป็นยังไงให้เขาคิดเองแล้วก็แค่ชี้ทางว่าโอเคถ้าทำอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ผู้จัดการเขาก็เก่ง
อืม
เราไว้วางใจส่วนใหญ่พี่ตี้เขาก็ดูแลดี
แสดงความรักยังไงบ้างฮะจริงๆผมว่าสำหรับแม่ผมนะคือเขาไม่ต้องให้ไม่ต้องการให้เราแสดงความรักอะไรขนาดนั้นแต่คือเราแค่เป็นเด็กดีให้เขาแค่เนี้ยเขาน่าจะแบบ นี่แหละความรัก จากผมเป็นแค่เด็กดีไม่ทำให้เขาเป็นห่วงอะไรเงี้ยนี่คือแบบ พ่อแม่เขาน่าจะต้องการที่สุดแล้ว ใช่ไหม
มีต้องการมากกว่านั้น
<laughs> ก็ขอบคุณแม่ที่ <laughs> ขอบคุณที่แม่ที่เลี้ยงดูกันมานะครับผมถึงแม้ว่าผมจะ ดื้อบ้างอะไรบ้างแต่แม่ก็คอยแบบเอาผมเข้ามาอยู่ใน กรอบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเราคือคิดว่า ขอบคุณที่อดทนที่แบบอยู่ด้วยกันมากี่ปียี่สิบสองปีจริงๆมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายที่แบบเราไม่ได้พูดไปแบบทั้งหนักทั้ง
มาก เยอะเยอะอืม
ทั้งเบาอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือก็ผ่านมาได้แล้วก็ขอบคุณที่อดทน เลี้ยงดูมาเออเดี๋ยว